อ่ะสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสู่ผู้ทุกคน เบิ่งดูผุนแม่ข่อยเอาหยังมาให้
เอ้ยังกินนี่
บักย่อพะนะบักกล้วยแต่เอามาตำจันให้
เรียกว่าสุก
จะว่าอันนี้เบิดบักฮุ้งมุ่นน่ะเบิ่งดู
ก็ว่าเขาตู้เย็นลูกบอก
บักฮุ้งกับตัวว่าอัน นั่นเบิด
อันไหนพ่อเขาตู้เย็น
กล้วยอันไหนตำได้ก็สิตำอันไหนตำบ่ได้ก็สิปาดทิ่ม ในบักขามขัวไปนี่บ่
บ่
ฟ้าล้านฟ้าสะเทียน
บักขามเปียกกันไปเอา
อันมันอีรูปนี่มันสิเฮ็ดจังไดนี่นอนี่นอ
เอามันว่ามันขึ้นมาไปกินของเขาไม่ได้กินตำบักหุ่งนี่แต่ยายจิ้มหวานไปซื้อโรตีต้องไปบนเขา ลูกว่าเงินหลายคนหนายากว่า
<laughs> คือบางสั่น
ไรหยังมาขึ้นพะนะ ไรอีหยังเนาะบัดนี้เนาะกูสมาเงินมางอแท้เนาะ
อะไรอีหยังอ่ะ
ก็เลยวางให้ดอก โอ้ติ้มหอยคือพอแล้ว พวงไปไรสดเลยว่าแต่เป็นแม่ยางแม่หอดเมี่ยงละเอียด ตำเจียวกับบันผัดผักวางสิโอ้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 เข้าใจแล้วกันโอ้แต่ว่าสีดายากเด้อหั่นดอก พวกไม้มันหนายากเขาได้หน่อยไปเอากุญแจ
คุณแกไปหยัง
กุญแจเนี่ยหลังบัดเก่านี่
โอ้
อีกอกไปหวานมา บ่ได้เรื่องแม่แม่บ่ได้เอาไว้เอาไปถามมึงแม่นปุ่นกัน
หนึ่งอีปูซั่นเด้
ไอ้ผู้ว่าใส่
ปูเพิ่นมาขายมื้อนั้นเดี๋ยวเลยซื้อไว้2ถุง ร้อยหนึ่งหนึ่งเอาไปอีแม่ แล้วอยากกินจ้ำดองแล้วบ่อยากกินป่นอิหยังเด้ ว่าไปสอนมาแล้วก็สิเมียบ้านนะสิเล่นหนึ่งไว้
เอาก็ลงไปโหลดตัว
ทั้งว่า
พอทุตัดมาพูดทำไมแม่สิไปเมียน ไม่แก้ไปเฮ็ดของม่วนนั่นแม่
นี่พอ
เออ เอากู มาแบ่งสี่โค้งกูแยกล่างกูเธอสูสันกูพูดได้กันไหน
อยู่หน้ามีหม่องสอนบ่แม่
มันบกมาแล้วมันแหงมาแล้ว
อ๋อ
มีทอนี้แล้ว
มีหูอีปูบ่
แม่คนมันได้บอกทั้งซีนได้ซ้ำกันละมั่งหนึ่งบัดนี้มันแกนแล้วโอ้ยลูกว่าพาหนูไปเนี่ยแม่กัน อันนั้นไปก็สิมีอยู่ละพ่อได้ อยู่ละ
สิไปแต่เช้าซ้ำแดดท่าน
แม่ไปนี่ลงไปเนี่ยไปข้างล่างนั่นแม่หัวมุมนี่แม่สามแยกนี่แม่น้ำแม่หลาย ไอ้เจ้าลงนี่ มันแบบป่าใสดิ ก็กับปิดแจ๊ดกันแน่ลูกเอ้ย
บ่ให้ว่าอันนั้นคนเขาซื้อเบิ่งเขาข้างในสุกกันอยู่
ไปดอก
ไปใจเหยียบเฝ้าไปหาเขาเด้อ
บัวไปหาคนของมาเอา
<laughs>
ไปหน้าพอดูตัวไอ้
เตี้ย
วันนี้ก็ว่างว่างคิดว่า
นึ่งเขาพี่น้อง ข้าวกับ หนึ่งอีปู หนึ่งอีปู ไปให้ยายนางน้อยเราว่าเราบ่ อยากกินป่นกินหยัง อยากจ้ำดองว่าซั่น คันต้ม มันก็สิน้ำไอ้มันปูก็สิออกเนาะก็เลยบ่ต้มก็เลยอันหนึ่งเอา มันปูก็สิอยู่ ในดองคือเก่า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่เป็นฟองเลย มันปู หนึ่งเฮาหนึ่งบ่โดนเลยพี่น้องมันสิเว้า เนาะมันก็งุ้มไว้คือเก่ามัน งุ้มไว้เฮาก็ปิดแก๊สซะ แล้วก็จะใส่ข้าว <coughs> ท่านได้แนวกิน ง่ายอยู่นี่ ลูกก็บ่ตื่น ลูกก็ได้ ลูกไปลูก ลูกเอ้ย ลูก ลูกเอ้ย ลูกแม่ลูกลูกแม่จึงแม่เตรียมมันอันอิหยังแล้วเด้ ที่ออกไปทงไปทานั่นน่ะ ลูกหลาลูกหาเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ จังสิกินข้าวกับหยังกินข้าวง่ายกับหยัง ปลามาแกงใส่ หน่อไม้ส้มบ่ สร้างก็มาเฮ็ดงานแล้ว เทปูน หาซื้อปลามาใส่ แนวกินกันนะ เฮาขาดอีหยังอยู่ในตู้นี่ มันอิหยังขาดเดียวบ่ลูกเอ้ย ซุปหน่อไม้ส้มบ่
ซุปเส้น
ฮะ
ซุปเส้น
ซุปไส้โคก
จ้า
มีอะไรอยู่ในนี้ เคียบักพริกนี่ เอาบักฮุ่งไว้นั่นซื้อมาคือพันได้เห็นรูป
นี่ตรงไหนคุณไหน
ฮะ ผักชีก็มี ข้างในใส่ลูก
ในตู้อยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่ไง เออนี่ ผักแก่นขมพี่น้อง กินกับป่น ปูจากน้อยแล้วก็ หาเนี่ยมาต้มมาแกงเนาะ มาเบิ่งหมอเข่าเด้อเนี่ย ไม่ไปซื้อเนี่ยมากิน คือเนี่ยมาเฮ็ดกินเอาเข่ามาอุ่นใส่แน่ เออเสียดาย เฮ็ดหน้าเป็นยุติคือสีทุ่มสีทีมสีทุ่มคักแท้
โอเค
อีตองอูคือบ่ทันมาวะ นี่แกงเส้นใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็ยังอันเดียว ซื้อเห็ดอันนี้มาว่าจะไม่เห็ดอัน
ไหน
<coughs> แกงจืด
เห็นยัง
<coughs> เห็ดอันนี้ก่อน
เห็ดเข็มบ่
ไม่ที่เขาใช้แกงจืดนะ
เห็ดหูหนู
ไม่ นี่แม่
เห็ดหอม
เออเห็ดหอม เอาใส่ถุงไว้ให้แน่ เศษขยะนี่ นี่ มันหัวบ่ เศษผักมื้อนั่น เอาถิ่นไปตำ เอาใช่เอาไปให้หมูนั่นแหละ พี่น้องเดี๋ยวยายป่วงไป ซื้อเนี่ยมาเฮ็ดกินก่อน เนาะจะได้ออกไป ซึ่งไปปลูกเด็กหน่อยน้ำเป็นไรปลูกเด็กหน่อยน้ำมากินข้าวแล้วก็จะออกไปหา อัน ส่อนสิเด้ จะคลิปถ้าติดตามคลิปไปส่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขคนเนาะ